งามดีพี่น้องหน่อไม้เนาะ แก่แล้วละสะอ่อนเด้ เบิ่ง อันหน่อไม้เต็มกับอันกระตานะแก่แล้วยังซ้ำนี่เด้อทุกคนมันบักหลายๆหนึ่ง เดี๋ยวเราสิมาล้างแล้วก็ต้มเนาะ ใส่กระแป้งลงไปทุกคน ใส่ข้าวเบื่อลงไปเลย
หมู่ลงมากับพวกบ้าน ตากคงมือ
เอิ้นบ่ได้โทรหาเจ้า
ปากันเก็บสาร
เมื่อมันยาวบ่แล้วหน่อไม้นั่น
โอ้มัวมือซื่นค่ะ
พอดีเนาะมื้อซื่น
โทรออกมาซื้อไปเวทรุ่นได้
ซื้อยังไว้ถ่ายคลิปอยู่หน่อยเอ็งเมื่อ
มีชีสคือเก่าว่าจะออกนอก
แซ่บแห้ง อื้อหือพี่น้อง แกงใส่กระแป้งใส่บักบวบบักอือนัวๆเนาะ
ทำมือทำหมกบัว
ปลาถั่วอยากบอกเลยว่าแกงมันนี่เป็นตาแซ่บแห้งทุกคนเนาะ แกงน้ำข้นๆนะ นี่ ใส่กระแป้งใส่ปลาหมึกแห้งปลาหมึกแห้งข่อยรอบสุดท้ายเบิดละจ้ะ ใส่แกงหน่อไม้นะ มาเด้อพี่น้องเอาเมนูอาหารเที่ยง แกงหน่อไม้ซุ้มกัน นี่ ใส่ถ้วยใหม่เด้อค่ะถ้วยใหม่เด้อนี่ <laughs> อย่างทุกคนบ่ฮู้เนาะ ที่ผ่านมาจะเห็นแต่ใบใบขาวใบเดียว อันนี้ซ้อนซื้อใบละสามสิบบาทเด้อ ใบของเฮาเนาะเป็นใบของเจ้าเนาะ นี่
เอาเข้าไว้ระบายนะ
ถ้วยที่สองค่ะหน่อไม้พี่น้องกอเดียวได้หมอหนึ่งพุนเด้อ เนาะ
ผักกระเยงก็เป็นปุ่ม
โดยเอาไปแบบนั้นเลยแม่มันจะหอม พร้อมเสิร์ฟทุกคนเบิ้งถ้วยแรกถ้วยที่สองป้าหอมไปตักสองถ้วยด้วยจ้ะ มาเด้อมาเด้อพร้อมเสิร์ฟเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้อู้เป็นแต่แซ่บบักคัก
คอยเขามาจอบหาเทื่อยังหมดไปขึ้นในเขาอยู่
น้องเบิกหุ่นตะกร้าป่ะ
มาเด้อกินข้าวเที่ยงเด้อค่ะ
เขาสั่งไว้ไปขายทางอื่น
ต้นเลยตั้งว่าจะมาเอาเรื่องว่าผมมา
สวัสดีท่านผู้ชม ประเทศยังเฮ่เฮ่กินอยู่นี่ละ
เฮ้ยไปเฮ้ยมา
โอ้
จะมือสิบคนจะไปจับกับแป้งก็
หามาแต่ในบ้านเด้อเอามาไว้ซุ่มกัน
เราอยากไปเนี่ย แต่บ่ได้เขาก็อยากไป
ไปแล้วอย่างเมื่อยหมดแล้วเมื่อย
ตัวเองมันอยากมาอย่างเงี้ย
ให้เราพาไปทางอื่น
จนจะฮอดบรรทุนหินแล้วขึ้นมาย่างทางดำเพื่อจะขึ้นฮอดเล่า
อืม
พวกที่ช้าทุกคนมากินหู
โอ้
ถือว่าจะมาเอิญเป็นจะเถื่อได้อีกเมื่อย
หลายลักกิโลเสือของก่อนเลยเนี่ย
คันสิไปนั่นให้เราพาไปทางเทิงฟุตบอลคนบ่เยืองผุนขี้เหือไปโลด
อีไก่เพราะว่ามันบ่มีอีไก่ว่า
แต่ละคนบอกคือกัน
บริมีทุกหม่องมันมีแต่บอลมี
บอกทางเทิงน่ะเราก็บอกว่าคนมันมันมีคนบ่เยือง
บอลเรื่องมันบ่มี
ขี่เหือออก
มันไก่คนเลย
บอลเข้าไปอันนี้บอลเข้าไปเอาหมหอยงมหอย
อือหือ
อุ้ยคือจริงๆบอลเขางมหอยพ่วงไปอีกค้อนเดียว
แม่แล้วกับเว้น
เอาไปเล่นนี่
งมหอยปะ
ฮะ
มาเดินมาเดิน
น้ำมันลงมันขึ้นนะ
คอยมาเป็นสุกแป้
ไปก็ให้พ่ออีเมยว่าคนนี้ไป
มันบ่แม่นทุกอย่าง
แม่กินข้าวคัดเบาแล้วมือตีนก็ไปดำ
เก่งกกันทัน
มันเป็นฟองน้ำ
เก่งนะมันมีหมุนที่
ลอยอ่างล่างแต่คือหัวคน
แล้ว
ริโพริโพ
ไล่จงกับไข่งูเหลือก็มี ไล่เป็นถั่ว
เออ งูเดือดตัวใหญ่คือยังเนี่ย
บริยุทธ์เหงาไหมแล้วมันอยู่ในอันนี้นะ
ตัวเดียวโบเตี้ยแล้ววะอีมามาเอาปลามาเอาปลาปะกันไปเรื่อยเนาะไปน้ำกรดไปแล้ว ปลาไปกัด มึงหัวตัวงุ้มทำแขน ปลาเนี่ยก็ไล่ออกมาแต่ปลาไข่อ๋อ ไว้เดี๋ยว ไม่ไว้เดี๋ยวหัวหัวปลา ปลา ไปไป ไล่ได้เจอ
จะเป็นพลังงาน
มาละแม่ไม่ยรวยบ่กินบ่
กินบ้างมันก็
อิ่มเลยจ้า
ทั้งหนึ่งได้เลยนะโอ๊ะเนาะ
หาเขาให้
ไก่เผาก็เดี๋ยวนี้
เกี่ยวไก่เถา
ตีนเนี่ยบ่ได้แต่นั่งเบิ่งตีน
แข็งอย่างก็ได้
โอ้ไก่ ไก่เถาโอเบิง
ข้าวเอาเออมันก็เปื่อย
เอาจะมือเอาไปพันมุก
ตอนมันเหลือกล่องพืชมีทั้งกินทั้งอะไรสดแต่นะ
เผานั่น เอาเปลี่ยนนะ
ไก่เท่าต้องตื้มหน้าไปจะรุ่นว่าแล้วโอ๊ะ ให้ได้ชั่วโมงหนึงพุ่น
โอ้สิบเอ็ดโมงแต่นะเฮ็ดไว้แต่หกโมงเช้าพุ่น
อือเก็บแต่หกโมงเช้ามันไหวนะ
อือ
เด็กมากเลย
เห็ดอยู่อะเขา อกอกมันชูเลยเขา
ขนาดนี้ทำพูดเลยเองต้มเองเปลี่ยนน้ำบดมือจนทำอย่างเปื่อย
จะมาไกลเด็กไปไกลหกสามเอาหกโมงที่มันก็ยังร้อย หวา
ขายอยู่ไส
น้ำมง
โอ้ยขายใช้เงินเขาใช่นี่เนาะ
ได้จักหมื่น
ของสวอนนั่น
จะไปซื้อ
สิบเอ็ดโลครึ่ง
อันนี้เข้ามาซื้อสี่
ของข่อยนั่นสิบโลถวน และ
ไปขายที่
และแตงกานั่นก็ซ้ำอีกสิบโล
มีจะกูจะได้มาข้าม
เรียกว่าตาน่ะบ่มาตรฐานเขาบอกแล้ว
ช่วงนี้ซุเพิ่นพากันแกะมะขามขายเด้อพี่น้องเนาะกิโลละสิบบาท
ของมัน ข้าวคำมันปลิ้นมันเจ้านะ
เออเดี๋ยวสิบโลของเรีร้อยนึงพอดี
อืม
ไปมาอยู่ซื่อ
มันหักมันแมงนี่
ข้าพเจ้าบ่ค้าเลยคือเช่ารถนะฮะ
เรายักกันยังว่าจะถาชื่อ
เออเช่ารถลงคืนเป็นพวงอย่างนี้เฮือนกันนะ
มันในเฮานี่ไปกอลงมาแล้วแกน่ะมันสิท่าซื้อ
เออ
ว่าแต่เฮาแกแล้วแล้วก็ติดซิงโลด
เอาสามอยู่สามบอกแก้วกัน
แกกันว่านั่นนะ
เออ ต้นของคอยแล้วก็ต้นของอีไซน่ะงานึงมันดกของอีไซน่ะ
หมากหมากโค้งๆเนาะ
เออมาโค้งๆบักใหญ่ๆน่ะพอสิพาใจรีขึ้นไปเอาสลิงขึ้นไปว่า
ๆในใส่กบเห็นแล้วจื้อแล้ว
อย่างเด้อ
กกน้อยแต่งามันหลาย
ที่ให้ดอกแดดแดดแดดเดี๋ยวเราก็สิขึ้นเมื่ออัน
เราก็มีไว้เด้อกงเดือเราก็มีไว้
อืม
หาว่าบ่มีกกไม้บ่
หาดแล้วพี่น้องเบิ่งก็เจ้ากินก่อน
จนมุนปึ้ง
ตะกี้ก็ว่าเสียวออกแล้วทุกคนว่าไว้เฮ็ดโฮมโฮมกามน่ะ
กกคามตัวนี้เฮือนมันใหญ่กว่ากกคามในทุ่งนาน่ะ
จากนั้นเราก็หุบกระบอกกอกข้าวเบื่อมาเด้อทุกคนเด้อเอา พับเพอแวกับเบิ่ง ใส่ดีใส่คักใส่จริงจ้ะแนวแนวหลอกมันออกเบิด
เกินคุ้ม
นี่แกงหน่อไม้
นี่จ้ะ ยั่วๆจ้า
เอาเข้ามาอยู่อยู่หน้าน่ะกระตักสองถ้วยบักใหญ่ๆแบบนี้แหละป้าหน่อไม้กอเดียวเต็มหม้อเลย
ยังไง
นี่หอบเข้ามาเขามีผักเด้อ จะเอาปลาใส่กระตานี่ ลูกค้ามาติ มันคือคาถาเรียกลูกค้านะคะ เอาอันนี้ใส่กระโตกปุ๊บลูกค้ามาปั๊บอ่ะไปขาย นี่ แกงหน่อไม้พี่น้องกินกับผักหมากกระถินผักบอกผักบงเนาะของหมักยายเสง
มาแล้วจ้ากินข้าว
กินข้าวบ่ายนะคะรีบๆเสด็จพี่ มื้อเช้านางเห็ดเห็ดห่านเฮาก็เลยเปิดสาเพราะเฮาไปหากิน
บ่ายโมง
ลูกค้าแชทมาตอนสิบเอ็ดโมงเปิดห่านยังวะปิ้งฮะ ยังยังยัง เอาก้อยอัน ก็แซ่บและสมมดแดง ซิมก่อน กินอันนี้ลงไปอะก็เออมันก็เห็นหายบ่อยากนะ จกข้างในนะ แซ่บเดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้กินสองวงพู้นเด้อ อยู่นะวงหนึ่ง แบบหั่นแบบซิ่วแห้ง ดีอยู่ได้เปิดแบบนี้ข่อยว่าคันเฮาเปิดเบิดมื้อนี่มันสิบ่ได้ไปไส
เป็นหลายอย่าง
แต่รู้สึกว่า วิวขายปีคือบ่ค่อยดีว่ะ มันเดิมเดิม
มันก็เปลี่ยนอยู่ได้ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง
อืม
เป็นอันนี้ใครแน่
อืม
เออมันเปลี่ยน อารมณ์ ใช่แต่เช้าหอดค่ำทั้งหน่อย
มันจะวิวบุรีก็ห้ามเอาไปหางทางบ่ได้ใช่ บอกแบบคอนเทนต์ง่ายมาเดี๋ยวจะเห็นอาหารเฮานะ จะชิมไหน ชิมมึง นี่ตั้งใจเฮ็ดเลยนะ ก็ไปเก็บผักไปตื่นนอน คอยก็ไปคอยก็เปิดปากสรุปเขาบอกมาส่งเสียนะ
มา
มาแล้ว
นี่เอาตั้งหอดละ
บอกก็มานี่ท่านหัวบ่มากกับสิถาสวอน
มาแจกมาเหมือนคืน
เอา เออไรเด้อเงินนะเด้อ บอกเป็ดโดยเธอเดี๋ยวฉันใส่เบิดนะ เงินน้ำกับเงินที่ไปตลาดเมื่อวาน ไม่ใหญ่เราได้ลูกปลาแล้วบ่ บัตรนาดู สิติดต่อเราทางไหนวะ
มีเฟซไลน์
เคยไปบ่ เจ้าว่าซ้ำคลองน้ำข่อยนะมันสามารถลงปลาได้แบบคง
บ่หลายเกินไปเพราะว่ามันสิแหย่
แบบนั้นไง มันข้าวไปแต่พอมาเลิกมาเลิกอยู่แบบ
พอแล้ว
มันคือทรงทรงแล้วเลย
บ่คันยามหน้าอย่างเฮ็ดเป็นหลอดจังว่าน้ำลงมีน้ำจังลงปล่อย
ได้ เฮาเลี้ยงยามนี่เฮาได้ขายก่อนยามช่วงที่ลงนาเขาเอาขึ้นขายเบิดแต่เฮ็ดรถใหม่
แม่น ช่วงนั้นจังเอาหลายกว่านี้
ช่วงนี้นะอยากอยากลงปลาเค็งอีก
เสียงไทย
ตัวได้ทำนี่แล้วก็ไว้ยามหน้าซะเนาะ
เอามาได้อยู่ไปเดี๋ยวอยู่มาสี่หาทงสองสามทง
อืม มันบ่มีปลาเค็งมันก็มาว่ะ แต่อีกเจ้าหนึ่งนะมีแต่ว่า แบบเขาว่ามันขึ้นได้หกสิบทงเพราะว่านำมาส่งเขาก็มาจากอุบลใช่ไหม ก็เดี๋ยวว่าชีเว่ ล้นโหลนเดี๋ยวพี่น้องขันย้ำกินข้าวลูกค้าที่โดนมาเลย อืม แบบ จักแซ่บหรือหิวจนบ่ายโมง
ข้าวเช้า
ปกตินะยายแสงอะเนาะ อีพอสิเป็นคนมาส่งเขายามมื้อเช้าได้ตื่นนอนมาแล้วก็มารถแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะซ้อนเขามาขายปิ้งมันบ่ สมมุติข่อยมาเพลกับเพลผู้ใดจังได้กิน ตื่นยามมื้อเช้ามาลางเทื่อข่อยก็ไปหาเขียดเนาะคือยังมื้อนี้ข่อยก็ไปหาหน่อไม้ เจ้าก็กินอยู่ยามมื้อเช้าบางทีเจ้าหอมบ่กิน
เฮ็ดแล้วแนวนี้เลยเขาแบบ แล้ว
บัดยามมื้อแลงกินบ่เซาปากเนาะ ว่าจะเปิดร้านขึ้นมา <laughs> เปิดเพื่อแบบว่า
เต็มที่
ความต้องการของตัวเองฮะ เมื่อวานกันท่านได้ใจอยู่
ได้แล้ว
กินแหน่กับแป้ง อืม มันอยู่ในตู้เย็นได้บ่แม่นกระแป้งปลาแดก ทำไข่ โอ้ย ข่อยอยากแกะลงแกะลงใหม่ลูก แซ่บเด้อ โอเคทุกคนเนาะแล้วห้าสิบห้าเบิร์นห้าแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี
มาพอดี
เรียกอะไรจ้า